สาวต่างชาติคนนี้นะฮะ เธอเคยอยู่เมืองไทยมา 7 เดือน แต่ตอนนี้เธออยู่ที่เวียดนามได้ 4 วันแล้ว เธอเปรียบเทียบเวียดนามกับไทยจากประสบการณ์ของเธอเอง เธอพบว่าทั้งสองประเทศมีความแตกต่างด้านวัฒนธรรมการใช้เสียงอย่างสิ้นเชิง ในเวียดนามเสียงดังมีอยู่ทุกที่ แต่ในประเทศไทยจะค่อนข้างสงบ โดยเฉพาะบนท้องถนนจะไม่ค่อยได้ยินเสียงแตรรถในประเทศไทย แต่เมื่อเทียบกับเวียดนามจะมีเสียงแตรรถตลอดเวลา และนอกจากเสียงแตรก็ยังไม่พอ เธอมาเจอเสียงลำโพงของคนขายซาลาเปาเวียดนามอีก เธอสู้นั่งฟังจนถึงตี 1 คนเวียดนามยังพูดใส่ลำโพงขายซาลาเปากันไม่หยุดเลย อีกเรื่องที่เธอบอกก็คือ เธอรู้สึกปลอดภัยในประเทศไทยมากกว่า เธอบอกว่า ฉันอยู่ที่เวียดนามมาได้ 4 วันแล้ว หลังจากที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยตลอด 7 เดือนที่ผ่านมา และนี่คือสิ่งที่ฉันอยากจะบอกคุณ ถ้าคุณกำลังพิจารณาจะมาเวียดนาม และคุณไม่เคยมาเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณจะมาดานังประเทศเวียดนาม และคุณเคยใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยมาก่อน เพราะว่าที่นี่มีความแตกต่างที่เห็นได้ชัดหลายอย่างมาก จากที่ฉันสังเกต ฉันเคยอาศัยอยู่ที่นนทบุรีชานเมืองกรุงเทพ นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ต้องเจอกับความวุ่นวายมากนัก และปกติก็ไม่ค่อยจะมีเสียงดัง แต่ตอนนี้ฉันได้ยินเสียงจากชายหาด ซึ่งฉันก็ชอบนะ แต่ก็อีกนั่นแหละ เสียงแตรปี๊ดๆที่เกิดขึ้น เพื่อบอกคนอื่นว่า เฮ้ ฉันอยู่ตรงนี้นะ หรือ เฮ้ หลบหน่อย หรือ เฮ้ ระวังหน่อย ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่คุณมักจะไม่ค่อยเจอ ถ้าคุณมาจากประเทศไทย เพราะถึงแม้คนที่นั่นจะขับรถแบบนี้เหมือนกัน แต่คุณจะไม่ค่อยได้ยินเสียงแตรปี๊ดๆแบบนี้มากนัก แต่ที่นี่คุณจะได้เจอแน่นอน อีกอย่างหนึ่งก็คือระดับเสียงโดยรวม บางคนอาจจะรู้แล้วถ้าคุณอยู่ที่นี่ ถึงแม้ตอนนี้มันอาจจะดูน่ารำคาญเล็กน้อย แต่ฉันเชื่อจริงๆว่าฉันจะไม่มีวันลืมสิ่งนี้ ถ้าคุณเคยอยู่ที่นี่คุณจะรู้ว่า จะมีคนหรืออาจจะหลายคนที่ขายบั๋นเบาหรือซาลาเปาเวียดนาม และคุณจะได้ยินเสียงพวกเขาขายตลอดทั้งคืน ฉันนั่งฟังจนถึงประมาณตี 1แค่อยากรู้ว่าพวกเขาจะขายกันถึงกี่โมง แล้วมันก็เป็นเสียงที่พูดว่าบั๋นเบาบั๋นเบาผ่านลำโพงเสียงดัง ถ้าคุณไม่คุ้นเคยกับสิ่งนี้ นี่จะเป็นสิ่งที่คุณต้องปรับตัวให้ชิน อีกอย่างที่ฉันสังเกตเห็นได้ก็คือ มีความแตกต่างอย่างชัดเจนมาก ในวิธีที่ผู้คนสื่อสารกัน ระหว่างเวียดนามกับประเทศไทย อย่างเช่น ตอนที่เราอยู่บนรถไฟในประเทศไทย ทุกคนจะเงียบมาก แต่ที่นี่คุณจะได้ยินเสียงคนหัวเราะ คนคุยกัน และก็เสียงเด็กๆส่งเสียงดัง ซึ่งนี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันเคยเห็นตอนที่อยู่ในประเทศไทย หรืออย่างน้อยก็ไม่ใช่เรื่องปกติสำหรับฉัน หลังจากอยู่ที่นั่นมา 7 เดือน และอีกอย่างหนึ่งที่ฉันคิดว่าสำคัญมาก ถ้าคุณเคยอยู่ในประเทศไทย คุณจะรู้ว่ามันปลอดภัยมากแค่ไหน และฉันเชื่อว่าเพราะมีคนพูดถึงความปลอดภัยของที่นั่นมาก ว่าคุณสามารถวางของทิ้งไว้ และจะไม่มีใครมายุ่งอะไรทำนองนั้น พอคุณออกจากประเทศไทย คุณมักจะลืมไปว่าไม่ใช่ทุกที่ในโลกที่จะเป็นแบบนั้น และคุณอาจจะลดระดับความระมัดระวังตัวเองลง เมื่อวานนี้ฉันกับสามีเพิ่งเจอเหตุการณ์บางอย่าง และมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนสำหรับฉันว่า ฉันชินกับความปลอดภัยในประเทศไทยมากเกินไป ในระดับที่ว่าฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง สามารถเดินเล่นตอนตี 3ได้โดยไม่ต้องกังวลอะไรเลยในประเทศไทย จนทำให้ฉันสูญเสียความระมัดระวังไปบางส่วน ไม่ว่าจะตอนอยู่ที่นี่หรืออยู่ที่นั่น นี่คือบางสิ่งที่ฉันสังเกตเห็นจากการอยู่ที่นี่เพียง 4 วัน ด้านความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่เข้ามาพูดถึงความแตกต่างระหว่างประเทศไทยและเวียดนามนะฮะ ความคิดเห็นนี้บอกว่า ฉันอยู่ประเทศไทยมา 1 เดือนแล้ว และสิ่งที่ฉันสังเกตเห็นก็คือความเงียบสงบ ประเทศนี้มีช่วงเวลาเร่งด่วนที่เงียบที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยในชีวิต ไม่มีใครบีบแตร ตะโกนหรือด่าทอกันเลย ประเทศนี้มีประเพณีและวัฒนธรรมที่น่าทึ่งมากๆ มันเหลือเชื่อจริงๆ ฉันรู้ว่าเมื่อฉันกลับไปที่อเมริกา เสียงรบกวนต่างๆ จะทำให้ฉันหงุดหงิดแน่นอน ประเทศไทยสอนฉันมากมายเหลือเกินสำหรับการมาอยู่ที่นี่เพียง 1 เดือน ฉันรู้สึกทึ่งมากๆ ความคิดเห็นต่อไป การบีบแตรในประเทศไทยถือเป็นการท้าทาย ฮ่าฮ่าความคิดเห็นต่อไป ฉันนอนไม่ค่อยหลับในเวียดนาม เพราะเสียงแตรรถดังปิ๊ดๆทำให้ฉันรู้ว่าคนไทยขับรถเงียบกว่า และไม่ค่อยก้าวร้าวเลย โดยทั่วไปแล้วคนไทยเงียบกว่าจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปน่าจะเป็นของคนเวียดนามนะฮะ เขาบอกว่า เวียดนามก็คือเวียดนาม ไทยก็คือไทย ถ้าเวียดนามเป็นเหมือนไทยมันก็คงไม่ใช่เวียดนามแล้ว วัฒนธรรมเวียดนามเป็นอย่างที่เป็นอยู่ และก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป ใครที่รู้สึกสบายใจก็อยู่ต่อไปแค่นั้นเอง ความคิดเห็นต่อไป ใช่แล้ว เวียดนามเต็มไปด้วยมลภาวะทางเสียง การขโมยและขยะเกลื่อนกลาดไปหมด แล้วก็พวกมิจฉาชีพที่หลอกลวงและเอาเปรียบคุณ ในขณะที่ประเทศไทย คุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสงบกับผู้คนที่มีอารยธรรมและเป็นมิตร ความคิดเห็นต่อไป ฉันเคยอยู่สุขุมวิทมา 8 เดือน และพอมาอยู่ใจกลางเมืองแล้ว ฉันยังรู้สึกทึ่งอยู่เลยว่ามันเงียบสงบขนาดไหน ความคิดเห็นต่อไป เรื่องจริง ผมอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยและไปดานังมาเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว ที่นั่นเขาใช้เสียงแตรเหมือนเป็นสัญญาณบอกกันมากกว่า จะเป็นการบีบแตรใส่กันแบบดุดัน แต่เธอก็พูดถูก ในเวียดนามมันตรงข้ามอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะเรื่องวิธีการขับขี่ของผู้คน และการใช้แตรรถ บอกเลยว่าที่ดานังบีบแตรกันบ่อยมาก ความคิดเห็นต่อไป ที่นี่มีมลภาวะทางเสียงเยอะมาก โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆ มีมอเตอร์ไซค์เยอะกว่าประเทศไทยมาก การข้ามถนนเลยเป็นเหมือนการเล่นเกมกระโดดกบเลย ความคิดเห็นต่อไป มลภาวะทางเสียงในเวียดนามเป็นเรื่องจริงมากๆเลย แล้วก็มีสาวเวียดนามเข้าไปตอบ ในวัฒนธรรมเวียดนามชีวิตจะน่าเบื่อหากปราศจากเสียงรบกวน ขึ้นอยู่กับความชอบ หากคุณชอบสถานที่ที่เงียบสงบก็ไปประเทศไทย แต่ถ้าคุณชอบอยู่สถานที่ที่มีเสียงดังก็ไปเวียดนาม ความคิดเห็นต่อไป ผมไปดานังเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา รู้สึกว่ามันแตกต่างจากประเทศไทยมาก ผู้คนอาจจะไม่เป็นมิตรเท่าไทย แต่ก็ยังสุภาพ ค่าครองชีพถูกกว่าไทยด้วยซ้ำ ถ้าคุณจะเชื่อ ผมอยู่ที่นั่นแค่ 5 วัน เลยคิดว่าคงต้องกลับไปใช้เวลาให้มากกว่านี้ เป็นประเทศที่สวยงามและมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ผมตั้งตารอที่จะได้กลับไปอีก ความคิดเห็นต่อไป ถ้าคุณคิดว่าดานังเสียงดังเกินไปแล้วล่ะก็ คุณคงไม่อยากไปโฮจิมินห์แน่นอน ฮ่าฮ่าเอาล่ะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติฮะ กับวัฒนธรรมการใช้เสียงที่แตกต่างกันระหว่างไทยและก็เวียดนาม และเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การแปลภาษาเป็นการใช้โปรแกรมแปลภาษา อาจจะมีบางส่วนที่แปลผิดพลาด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ